จากผมไม่มีใครรู้จักผมเนี่ยครับตุ๋มเป็นใครวะตรงนี้จนเปรี้ยงสุดๆเลยเป็นเล้งโอ้ทุกรายการทีวีเกาหลีครับถ่ายทำหมดเลยทุกร้านในเกาหลีก๊อปไปหมดเลยทุกร้านมีเล้งหมดเลยตอนนี้เลนมานะครับมาอาทิตย์นึงมา2วันติดนะครับตอนนี้ก็พาลิซ่ามากินมุมลบโต๊ะมุมลูกค้าเริ่มเยอะจากวันล้านเป็น2ล้าน3ล้านโอ้โห จุดเริ่มต้นนะครับก็ธุรกิจครอบครัวครับเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างตอนเป็นเด็กครับทำกับข้าวกินเองตอนนั้นทำหมูผัดพริกกับข้าวผัดครับถ้าทำออกมาแล้วให้คนในบ้านกินอร่อยเว้ยก็เลยมีความคิดในใจว่าสักวันถ้าอยากทำกับข้าวน่าจะเป็นเชฟได้นะคิดตั้งแต่เด็กนะครับมันจุดเปลี่ยนคือผมไปทำก่อสร้างทีนี้แล้วก็ผมตกตึกแล้วก็ซี่โครงเดาะมาสักอายุ16เราทำไม่ได้แล้วล่ะก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นบาร์เทนเดอร์ที่แรกก็อยากอยู่ในครัวนะครับเขาบอกว่าหน่วยก้านอย่างเงี้ยเป็นบาร์เทนเดอร์เลยให้เรามาแบกลังเบียร์ลังโค้กลังอะไรครับจังหวะในครัวขาดผมจะไปเป็นอยู่ในครัวนะบอกผู้จัดการผู้จัดการบอกไม่ได้ผมก็เลยหนีเลยทีนี้ผมก็หนีมันมีไอ้กลุ่มเพื่อนนะครับที่ว่าจะมาทำงานที่ภูเก็ตซีฟู้ดมาก่อนครับผมอยากไปทำงานในครัวผมขอไปด้วยนะผมก็ถอดชุดบาร์เทนเดอร์โดดขึ้นรถกับเขาเลยแล้วไม่รู้จักใครสักคนแรกเขาให้ผมไปเป็นในสจ๊วตนะครับฆ่าปูฆ่าปลาทำหอยแกะหอยนางรมสมัยก่อนยังไม่มีถุงมือใช่ไหมครับฉีกจนเลือดออกแสบหมดเงี้ยในความที่เราเป็นเด็กเงี้ยเนาะคือเราก็นอนร้องไห้โอ้ทำไมมันเหนื่อยครับมันหนักอย่างนี้เชฟสมัยก่อนนี่คือว่าแค่เราไปจับเขียงเขานะเขาก็ด่าเรานะครับเพราะเราไม่ได้เป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับแต่ผมเป็นคนที่ว่าแอบมองแอบจำตลอดเนี่ยร้านนั้นเปิดทั้งวันไงครับแล้วเชฟบอกเดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะลูกค้าเข้ามาตุ่มตุ่มเต็มเลยเอ้าทำไงอ่ะโทรศัพท์ทำไมถ้าไม่มีโทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์ก็โทรเรียกได้ใช่ไหมครับผมก็เลยบอกพี่ผมจำได้ผมทำได้ผมส่องทุกวันผมแอบดูทุกวันเลยก็เลยทำโอ้โหหลายอย่างครับเมนูเอาไปเสิร์ฟปุ๊บลูกค้าก็อู้อาหารอร่อยทุกอย่างนะร้านเนี้ยเรียกเชฟมาได้ไหม อยากจะให้ทิปอีการก็เดินเข้ามาเชฟชื่อไทยครับไทยไทยลูกค้าเรียกไปเอาทิปอ่ะไทยไม่อยู่ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเอาแล้วใครทำกับข้าววะเราตายแล้วงานเข้าละตุ๋มผมก็โอ้โห หน้าถอนตกงานแล้วมั้งก็ไปลูกค้าค่ะเอ้าเป็นเชฟเลยเนี่ยไม่ใช่ครับเป็นคนสจวตอู้ทำอาหารอร่อยนะอายุเท่าไหร่ผมบอกอายุ17ครับโอ้เอาทิปให้ผมตอนนั้นสมัยนั้นให้500 บาทนะถือว่าโอ้โหเยอะนะมากเพราะเงินเดือนผมตอนนั้นแค่1,200เองครับแล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็ดันผมขึ้นมาอยู่เขียง เวลาเชฟหยุดก็ผมก็ผัดขึ้นไปผัดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย มันจะมีหัวหน้าผมอีกคนหนึ่งจะเปลี่ยนจากหัวหน้าคนเก่าออกหัวหน้าคนใหม่มาพี่ผมจำได้พี่ศักดิ์เชฟศักดิ์บอกมึงเก่งขึ้นมาเก่งแล้วนะทำไมไม่คิดอยากไปอยู่ที่อื่นวะไปเลยมีอะไรพี่ช่วยเหลือคนเราไม่ต้องโตถ้าอยู่ที่มันไม่โตหรอกถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราได้ create ได้ทำอะไรเองผมก็เลยตัดสินใจก้าวออกจากนั้นผมไปผมได้เป็น <coughs> ไปเป็นหัวหน้าเลยตอนนั้นผมไปอยู่ร้าน International Food create ทุกอย่างครับอย่างแกงเขียวหวานมันขายให้ทั้งคนไทยขายให้ต่างชาติใช่ไหมผมเจ้านายก็เป็นคนต่างชาติแกก็เป็นเชฟแกก็สอนผมอาหารฝรั่งสอนอาหารอิตาเลียนผมด้วยผมก็ได้ทั้งไทยทั้งอิตาเลียนใช่ไหมครับมันก็มาผสมผสานกับอาหารไทยก็เกิดเป็นเมนูใหม่มาเรื่อยๆมาหัวหน้าเชฟผมที่ผมผลักดันให้ผมออกมาตุ๋มเดี๋ยวนี้รู้ไหมเดี๋ยวนี้มันเก่งกว่าพี่อีกนะทำได้หมดเลย ช่วงนั้นในทางบ้านมีปัญหาเลยครับแม่ก็เป็นหนี้ติดหนี้เยอะตอนนั้นก็หนี้นอกระบบครับผมเริ่มมาต่างประเทศตอนอายุ30นะครับผมไปสิงคโปร์ก่อนเขาก็รับมาทำวีซ่าทำอะไรมาแล้วสักปีกว่ารู้สึกว่าทำมันไม่ใช่ครับเราไม่สามารถคิดอะไรเองได้เลยเหมือนกับเขาจ้องจับผิดเรารู้ว่ากลัวเราโตกับเขาอย่างเงี้ยครับทำแค่นั้นก็คือกลับเหมือนเดิมกลับมาไทยอีกรอบผมก็อยู่กับเพื่อนนะครับเปิดร้านลาบเปิดร้านอะไรขายข้าวมันไก่ตอนนี้ก็รอโอกาสสมัครมาเกาหลีร้านของผมยังมีลูกค้าหรอกครับมีเชฟอยู่คนเดียวแล้วก็มีผู้ช่วยคนหนึ่งขายได้วันถ้าเป็นบ้านเราก็วันละ 4-5,000 บาทนะครับทำไมเงียบจังเลยนะผมก็ไงก็ต้องช่วยเขาให้เต็มที่ครับค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องรสชาติอาหารไม่คงที่ครับ มันไม่มีสูตรของร้านนะครับก็เลยมานั่งคุยกับแก ก็พูดทำยังไงให้มีลูกค้า ทำได้ไหมทำได้แต่ผมต้องมีสูตรต้องเปลี่ยนสูตรหมดเลยนะตอนเจ้านายแกดีแกให้โอกาสทำไปอยากเอาอะไรแกสั่งให้เลยนะเรามีความคิดอะไรที่สร้างสรรค์ที่อยากทำให้ร้านดีแกสั่งให้อย่างเดียวแกไม่ห่วงบางทีทอดมันกุ้งเนี่ยร้านอื่นนะผมจะใส่เนื้อไก่แต่ผมบอกผมไม่เอาได้ไหมผมขอแต่กุ้งอย่างเดียวได้ไหมอ่ะเอาตามผมแต่เนี่ยผมโชคดีตอนที่ว่าเจ้านาย support ไปด้วยกันได้ครับก็มีเชฟคนอื่นเหมือนกันแต่เรื่องรสชาติอาหารก็เจ้านายก็จะมาปรึกษาผมแกชอบความคิดผมนะครับหลังจากนั้นแกบอกใครเข้ามาก็อันนี้ main chef นะตอนนี้เป็น main chef อยู่ที่นี่นะก็เลยทำให้เต็มที่ทำให้สมกับที่เขาไว้วางใจอย่างผัดกะเพราเอาเผ็ดอันนี้ได้ไหมกูไม่กินอาหารไทยทำไมรสชาติเหมือนอาหารเกาหลีเนี่ยเราต้องมีอะไรทุกอย่างที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราลูกค้าโอ้อยากกินรสอาหารไทยมากินร้านนี้นะจากนั้นก็เริ่มมีก็ขายได้ก็วันละล้านกว่าเจ้านายก็ดีใจละโอ้ล้านก็ดีใจละก็มาแจกทิปเลยทีนี้คนละ50,000 วอน50,000 วอน ข้าวขาหมูก็บ้านเราไม่มีซอสนะผมคิดว่าทำยังไงอะทุกคนทุกหม้อมันต้องรสชาติเหมือนกันไม่คิดนั้นได้ซอสไปลงตัวก็ตอนนี้ใครมาทำก็จะเหมือนรสชาติเหมือนกันหมดทำจนเกาหลีกินโอ้โหอร่อยนุ่มจนน้ำจิ้มผมมาจนกับคนเกาหลีบอกน้ำจิ้มข้าวขาหมูแค่คลุกข้าวกินก็ได้ข้าวขาหมูก็โอ้โหดังมากจนผมขายวันละเป็นร้อยค่ะมี YouTube มารีวิวแล้วทีนี้ก็ได้ยินว่าขาหมูร้านนี้อร่อยกินแบบหมดจานเลยกินสั่งมาก็สั่งมาอีกก็กินอีกแล้วก็ถ่ายแล้วออกทีวีเกาหลีทั่วประเทศนะครับโอ้โหนับจากนั้นมาเนี่ยคนต้มไม่ทันนะครับเลี่ยงสุดๆเลยเป็นเล้งใช่ไหมโอ้ทุกรายการทีวีเกาหลีมาถ่ายทำหมดเลยวันนั้นแกซื้อ กระดูกหมูครับกระดูกเล้งแกบอกฉันอยากขายก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเอากระดูกอะไรทำผมบอกกระดูกเล้งเนี่ยสั่งมากระดูกแบบนี้นะแกก็สั่งมาโอ้โหแก test แกสั่งมาทีละ30 กิโลนี่ test เหรอผมจากที่ผมต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมโอ้โหเนื้อมันเยอะนะเล้งมันเหลือลองมาทำดีกว่าลองมาทำที่แรกก็ทำใส่หม้อต้มยำมันไม่มีอะไรที่มัน Amazing ว้าวเนี่ยเราก็ตั้งเลยทำให้มันใหญ่ๆให้มันสูงไว้ก่อนเพื่อนร่วมงานมาก่อนหัวเราะทำอะไรไปเรื่อยทำไปเรื่อยใครอย่ามากินหัวเราะผมไปพูดต่อร้านอื่น ผมก็รู้ว่าคนก็บอกผมว่าวันผมต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จแล้วบังเอิญมันมีพวกเกาหลีครับเป็นยูทูบเบอร์มาเล้งไหมเอาเล้งไปตั้งเลยเอาอย่างไรร้อนๆตั้งเลยยูทูบเบอร์เกาหลีไม่เห็น ว้าวเห็นไหมครับเผอิญยูทูบเบอร์เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงครับโอ้ทีนี้ก็โอ้โหมาแล้วเริ่มมาเล้งเล้งนะเขานานไม่เล้งก็เริ่มเอาลงเมนูแล้วครับครั้งแรกที่ผมต้มวันละแบบ200 กิโลครับเป็นเมนูดังดังไปเรื่อยๆจนรายการทีวีเกาหลีมาถ่ายทำลูกค้าเริ่มเยอะจากวันล้านเป็น2 ล้าน3 ล้านโอ้โห เลนมานะครับโอ้เลนมาก่อนดังมากสมัยนั้นมาอาทิตย์หนึ่งมา2 วันติดนะเพื่อนของลิซ่ามากินก่อนเอา
สอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับสอนมาตอนนี้ก็พาลิซ่ามากินมุมลบโต๊ะมุมโอ้คนจีนมาจากไหนไม่รู้มากันแบบจนมีชื่อเสียงมาปุ๊บจนต้องขยายสาขาเวลาไอดอลมาก็โอ้โห มีถ่ายรูปเรียนแต่ผมไม่ถ่ายให้คนข้างนอกถ่ายครับผมงานส่งเกาหลีก็มาถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เท่งหม่ำโหน่งอะไรพวกนี้ในดังประมาณนั้นผมก็ได้ไปถ่ายรูปกับเขาแบมแบมเนี่ยแบมแบมก็เวลารีวิวแบมแบมว่าชอบอาหารร้านครับผมเชฟทำกับข้าวอร่อยนะผมเป็นลูกค้าประจำนะผมก็ดีใจขนาดคนดังเนาะเขาชอบอาหารฝีมือเราจากผมไม่มีใครรู้จักผมเนี่ยครับตุ๋มเป็นใครวะตอนนี้จนผมไม่รู้จักเขาเขารู้จักผมตอนนี้ทุกร้านในเกาหลีก็ไปหมดเลยทุกร้านมีเล้งหมดเลยตอนนี้ แรงผลักดันแรงดูถูกครับอย่าไปคิดว่ามันด้อยค่าเราขอให้คิดเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไปให้ผลักดันตัวเองขึ้นไป แล้วก็บางคนว่ากับข้าวทำฮะคุกเฉยๆทำอย่างนั้นอ่ะเราบอก มันต้องมีสักวันที่แบบว่าให้เราคิดเมนูของเราเอง create ของเราเองทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเพื่อให้เขาไม่ดูถูกเราได้เกือบ4 ปีอะครับผู้จัดการบอกเอาชุดไปผมได้ใส่ชุดขาวผมได้กลับไปบ้านผมไปอวดแม่โอ้ได้ใส่ชุดเชฟแล้วใส่กุ๊กนะโอ้โหรู้สึกภูมิใจมากอยากจะเป็นผู้รับเหมาก็เอาพลิกผันมาเป็นเชฟเนี่ยรู้สึกว่ามัน
อืม
ภูมิใจ ถ้าไม่มีความอดทนมันก็จะประสบความสำเร็จได้ยากเราต้องเปิดรับความรู้อ่ะมันไม่ได้มันมีตลอดมันไม่มีที่สิ้นสุดความรู้แล้วผมก็ยังหาความรู้หาดูศึกษาเรื่อยๆความมันต้องพัฒนามาเรื่อยเราไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเก่งแล้วหยุดพัฒนามันก็จะอยู่ได้แค่นั้นลองสังเกตว่ารักที่จะทำสิ่งอะไรอะไรครับที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเรารักเราชอบผมอยากให้ตั้งใจทำแล้วก็อดทนกับมันจะทำอะไรถ้าทำด้วยใจรักแล้วอดทนซื่อสัตย์มันจะไปได้จะไปได้ดี
อืม